อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาเพิ่มเติม กรณีการตั้งระยะนะครับ โอเค ผมจำไม่ได้แล้วว่ามีใครเคยสอน ที่เรียกว่าเทคนิคนะครับ การตั้งนะครับ ผม ใช้คำว่าวิธีการตั้งที่ถูกต้องนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือใช้ด้านหลังตั้งนะฮะ เมื่อ เสียบทุ่นมาแล้วเนี่ยฮะขอบทุ่น จะ เสมอแบบนี้นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ขอบก็จะเสมอประมาณนี้นะครับ พัดลมเมื่อออกตัวนะครับ ทุ่นจะมาขยับหลังนะครับ ฉะนั้น จุดที่จะ เสียดสี จะอยู่ด้านหลังนะครับ แหวน ด้านหลังจะเสียดสีมากกว่าด้านหน้านะครับ เมื่อใช้งาน ทุ่นจะวิ่งชนหลังนะครับ แล้วก็ หมุนแล้วก็เสียดสีด้านหลังนะครับ ฉะนั้น การให้ความสำคัญ แหวนด้านหลังต้องดีนะครับ ต้องใหม่นะ ถ้าเราตั้งได้แบบนี้นะครับ เราไม่ต้องกังวลว่า ทุ่นมันจะวิ่งเดินหน้าถอยหลังนะครับ เพราะ ธรรมชาติเมื่อใบพัดหมุนนะครับ ใบพัดจะกินลม จากด้านหลังนะครับ ใบพัดจึงถอยอยู่ พาแกนพาทุ่นมาด้านหลังนะครับ รวมไปถึงสนามแม่เหล็กเนี่ย มันจะบังคับทุ่นให้อยู่ อยู่ลักษณะนี้นะครับ กรณีการเอาด้านหน้ามาเทียบแล้วก็ตั้งเสมอหน้านะครับ มันจะไม่ชัดเจนนะครับ ไม่เหมือนด้านหลังนี่ฮะ ทุ่นเวลาด้านหน้า อาจจะอยู่อย่างนี้นะครับ อาจจะอยู่เยื้องมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับ แต่เวลาใช้งาน มันจะต้องด้านหลังแบบนี้นะครับ อันนี้กรณีที่ตั้งพัดลมเป็นแนวฉาก ขนานกับพื้นโลกนะครับ ถ้าเป็นติดผนังหรือโคจร เข้าใจว่าสมัยใหม่จะเป็นระบบลูกปืนหมดแล้วบังคับนิ่งหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นบูธ ตั้งพื้นตั้งโต๊ะทั่วไปนะครับ ตั้ง ประมาณนี้เลยครับ